สวัสดีครับคุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณตาเลี้ยงวัวค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคร
ครับผัมเนาะงวดที่ผ่านมาก็จังๆเนาะครับ
บ
FC เนาะ90ที่บ่ครับคุณตา
90
90ครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยมาติดตามอีกครับท่านผู้ชมเป็นจังไดครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับงวดนี้ฝันแนวใดครับ
ฝันต่องวด
ฝันต่องวดเลย
ได้เบานั่นแม่น
อืมครับผม
ฝันต่องวดพอดีฝันว่าจังซี
แนวใดครับ
พอดีลงไปทงหน้าเนาะ
ครับผม
ลงไปทงหน้าว่าสิไปยามป่าดี
ครับ
ในความฝันน่ะว่าซั่นแหม
ครับ
บาดนี้ตาก็ได้ชวนเอาหลานไปบักละไปยามป่าดีนำพ่อใหญ่
ครับผม
ว่าจังซี่นะ
ครับ
บาดนี้หลานก็ได้ลุกขึ้นมามานั่งอยู่แค่
ครับ ครับผม
ลุกขึ้นมาเอากระตาบักละตัวเลยว่าสั่นนะไปยามดี
ครับ ครับ
พอสิพาไปยามดีเลยว่า
โอ้ครับผม
บาดนี้ก็เลยหลานก็เลยย่างนำเปิดตาก็เลยย่างไปเนาะ
ครับ
ย่างไปไกลไกลนั่นละโอ้ยงานไกลไกลเติบแนวหน้ามันยาก
ครับ
หน้ามันยากย่างลงไปพอดีไปหอดดีเนี่ย
ครับ
หอดดีก็เลยไปพ้องูเนี่ย
ครับ
งูน่ะมันลอยตามอยู่ก้นดีลอยอยู่น้ำสิพยายามปลาก็เลยบ่กล้าเข้างูนั่นตัวบักใหญ่บักยาวมันเด่นน้ำอยู่
โอ้ ครับผม ครับงูอิหยังล่ะครับคุณตา
บ่จักแต่บ่ใหญ่เลย
ครับ
ซ้ำทบเข่าพุ่น
ครับผม
บาดนี้ว่ามันก็งูเข้ามามันงูหัวเข้ามาหาตามันสิกัดเนาะพ่อใหญ่ก็เลยถอยออกมา
ป๊าดโธ่ ครับผม
บัดเทื่อนี่เบิ่งคักๆงูนั่นมันอยู่ลูกมันได้ง้อยอยู่ทางหลัง
อืมมีลูกน้อยอยู่ทางหลังอีก
ลูกมันง้อยอยู่ทางหลัง
ครับผม
ลูกมันก็มีตัวนี่พ่อใหญ่คิดว่า
ครับ
บาดนี้หลานก็เลยสิย่างเขาไปยามดีตาได้ดึงแขนไว้งูได้นั่นตัวเลยว่า
ครับผม
งูเห็นบ่ล่ะงูมันเห็นแล้วว่าอู้คือตัวใหญ่แต่พ่อใหญ่มันว่าใหญ่จะไปใกล้นี่ย่านงูตัวเลยว่า
ครับผม
มาเทื่อนเอาไปเอามามาหกมาหายไปเลยพ่อใหญ่ถอยออกมา
ครับผม
มาหกมาหายไปว่าดิก็เห็นคนมาอีกเด้ในความฝันน่ะ
ครับ
เห็นคนย่างมาอีกผู้เฒ่า
ครับ
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงตัวเลยเอิ้นใส่ไปหยังได้พ่อใหญ่โอ้แม่ใหญ่ตัว
ครับผม
สิไปยามเบ็ดแล้วว่า
ครับ
ไปยามเบ็ดใส่ละพุ่นใส่ไปเทิงพุ่นแล้วว่า
ครับ
ว่าแนมไปเถิงตึกไปเห็นผัวเราอยู่วันหนึ่งได้เราก็โค้งใส่กับผัวเรานะแม่ใหญ่ไม่ยิ่ง
ครับ ครับผม
แล้วสิไปยามเบ็ดตัวนั้นคิดว่าโอ้เป็นผู้หญิงยังไงสิไปใส่เบ็ด
อืมครับผม
บาดนี้แนมไปผมเห็นผัวเราย่างโกงไปเราย่างกดน้ำกดหัว
ครับผม
เราบอกกันอุ้ยมุ้งมุ้งมิ้นไปว่า พ่อใหญ่ตัวเลยว่า ถือชื่อบ่ได้เลขวังหันตัวเลยว่า
ครับผม
เอื้อนถามเลยนี่
ครับ
ห่วยมันก็ถือเดียวเว้ยเราว่า
ครับ
ระวางสิ
โอ้ครับผม
ไล่เท่าไรล่ะไล่หลายปานใดไล่แน่ดูอยู่แล้วว่า
โอ้ครับ
เราพ่อใหญ่นั่นว่า
ครับ
ข่อยก็ถือคือกันทั้งตัววานนะ
ครับ
เจ้าเราเจ้าได้หลายปานใดทั้งเราว่า ข่อยก็ไล่แน่หลายเติบอยู่ บาดนี้วิกนี่แล้วว่าซื้อเอาเด้อแล้วว่า
ตัวไหนครับ
074แล้วว่า074 074แล้วว่า
074เป็น สงสัยสิเป็นเจ้าที่ก็ได้นะครับคุณตาเนาะ
อัน พ่อใหญ่นี่ล่ะเอื้อนถามเรา
โอ้ครับ
ว่าเราถือเด็กนะ
ครับ074
074ไล่บ่เราพ่อใหญ่บางหันหมานบ่หมานอยู่เราว่า
ครับผม ครับ
บาดนี้ก็เรียกว่า ตัวไหนล่ะวิกนี่ครับพ่อใหญ่ว่า
ครับ
074เด้อเราว่า
074ครับผมครับผมโอ
ในความฝันนั่น
้ ครับส่ำนี้บ่ครับบัดนี้
นี่มันก็ซ้ำนี่ล่ะ
อืม
พ่อใหญ่เห็นงูนี่แต่เก่ามันเป็นจังซี่ได้ล่ะ
ตัวไหนครับแนวไหนครับ
พ่อใหญ่นี่คือบ่งูตัวใหญ่ๆนี่มันสิเป็นเก่าคือเก่าเลย
เก้าอืม
เห็นบ่ช่วงว่างั้นพ่อใหญ่บอก90น่ะ
ครับ
บาดนี่มันมีลูกมันง่อยอยู่ทั้งโตนี่ลูกมันสิเป็นหนึ่งพ่อใหญ่ว่า
ครับผม
หรือที่หรืออันว่าแอมสิแปลว่าจังได๋แปลเบิ่งกัน
ครับคันถ้างูนี่ก็นำเก้าครับ ลูก
น้ำเก่าลูกมันนี่พ่อใหญ่ว่าหนึ่งเลย
ลูกกลับมาหนึ่งครับลูกตัวหนึ่งลูกตัวหนึ่งเนาะครับ
ลูกตัวนึงมันง่อยทั้งหลังแม่มัน
อืมครับ9192ก็ได้ครับเพราะว่างูมันสองตัวรวมกันกับลูกครับ
นี่ล่ะ
ครับ192หรือว่า291ก็ได้ครับ
แปลเอาให้
ครับผม นี่ล่ะก็แปลซอยกันเนาะครับเนาะ
บ่าวแอมแปลเบิ่ง
FC ครับผม
แต่ว่าบ่หันเขามาบอกแปลก็เป๊ะเลยล่ะ
ครับเอาปะบนครับปะบนคนอีสานลองแปลเบิ่งครับ
แปลตัวไหนแปลนี่ล่ะงูมันสิเป็นหยังเจ้าว่า
งูก็เป็นเก่าค่ะ
ครับงูน้ำเก้า
พระบนว่าเก่าคือกันบอก
ค่ะ งูน้ำเก่า
โอ
ครับเอาปะบน
้น้ำเก่า
งูน้อยก็น้ำหนึ่ง
ครับ
เนาะ
ค่ะ
อันนั้น
อืม
พระบนแล้วก็วางแต่พระในก็วางสิกันแล้วลองเบิ่ง
อืม
ก็หูเมื่อเด้อเลยบาด
ครับผม 9192หรือว่า192เนาะครับคันถ้าบ่าวแอมเราทงแปลให้ปะบนเพิ่นก็ว่า91ครับปะบนคนอีสานเอ้า เขามีสามดาวสามหยังบ่ครับ
ก็บ่มีหยังค่ะ
บ่มีก็มีซ้ำนี่เนาะคุณตาเนาะ
ค่ะ
มีซ้ำนี่บ่ครับ
มีเท่านี้ล่ะว่าแอมก็หูเมื่อก็ได้จักไปจังได๋ก็โอ้กูฝันเห็นงูใหญ่อีกตัวนี่ว่า
โอ้ ครับผมโอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่ให้แนวทางเด็ดๆ FC เนาะครับเนาะงวดวันที่1ธันวาคมพศ2566ครับเดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับคุณตาขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะคุณตาเลี้ยงวัวขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณตาเลี้ยงวัวค่ะท่านผู้ชม074 074แล้วก็9191ค่ะท่านผู้ชมแต่แปลเป็นตัวเลขก็291 291เนาะค่ะเนาะเลขเก้ากับเลขหกมันโตเดียวกันก็อย่าลืมกันหัวปินไว้นำแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มีโชคมีลาภกับคุณตาเลี้ยงวัวประจำงวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2566ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงเฮงรวยๆค่ะและอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะไปรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ